โลกใบที่เราอยู่นี่นะจ๊ะไม่ใช่โลกแห่งการเสวย ความสุขเนาะ เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี และก็แก้ไขข้อบกพร่อง ของตัวเราที่เราเคยทำผิดพลาดมาในภพชาติก่อนๆนู้น จะต้องเป็นโลกที่เราจะต้อง ใช้กายหยาบเนี่ย แสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้ เข้าไปถึงพระในตัวถึงพระธรรมกายนะจ๊ะ แล้วต้องสาวไป เอาตายเผลอไปเล่าให้ฟัง อยากฟังจริงๆเหรอ คือเรามันต้องสาวไปอะ ดูตัวของเราเอง สาวไป เราจะเห็นว่า ในแต่ละชาติที่ผ่านมานี่ เรามีข้อบกพร่องนะ แล้วก็ ทำทั้ง ดีไม่ดีทั้งบุญทั้งบาปไม่บุญไม่บาปแล้วก็ทำกันไปอย่างเงี้ย ที่เรามีกายมนุษย์หยาบเนี่ยถ้าเราเข้าถึงพระในตัวไปเรื่อยๆนะ แต่เราสาวไปเห็นอย่างนี้ได้นะ เราจะได้ไปลื้อ ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ย ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราจะได้ เหลือแต่ ธาตุที่บริสุทธิ์ภาพที่ดีๆเมื่อเราไปถึงที่สุดแห่งธรรมเราจะได้เหลือแต่ภาพดีๆล้วนๆไม่อายฟ้าอายดิน ดีไหม แต่ที่สำคัญคือถ้าระหว่างเวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีเนี่ย พญามารก็จะได้เอาผังที่เราเขาบังคับให้เราดำเนินชีวิตผิดพลาดแล้วก็เซตโปรแกรมให้เป็นวิบากกรรม เขาจะได้เอาผังนี้ไปบังคับเราไม่ได้ในภพชาติต่อไปถ้าเราลื้อได้นี่นะ อย่างนี้ดีไหม เยี่ยจ้า ซึ่งมันก็จะมีอยู่สองวิธีคือหนึ่ง ไม่ต้องมาเกิดอีกนี่นะ แบบภาคโปรดคือ ทำกิเลสให้หมดแล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปเลย เพราะว่าวิบากกรรมบังคับได้ นี่แต่กายหยาบเลื่อยไปเลย และวิธีหนึ่งคือ เราค้นเข้าไปภายในแล้วลื้อออกให้หมด ดีไหมอย่างนี้ นี่นะถ้าของ ภาคปราบที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านทำท่านจะใช้วิธีเนี่ย ลื้อออก ดีไหมอย่างนี้ดีไหม นะหรือถ้าภาคโปรดก็ ทำกิเลสให้หมดสิ้นแล้วก็ดับขันธ์ขันธ์ที่จะรองรับ วิญญาณธาตุอะไรต่างๆนี้ให้ดับไปเลย ดับขันธ์ปรินิพพานไป เอ๊ะเนี่ยเอามาเล่าทำไมเนาะเนี่ย กลัวไปเข้ากะกระทำกันนะดิ อ๋อเข้ากะไหนใครเข้ากะบ้าง โอ้ยเยอะแยะเลย ไหน จงรวยนี่นะ นี่นะทั้งทรัพย์ภายนอกภายในนะ ดีไหม เดี๋ยวจะถือสานะที่ครูไม่ใหญ่คุยสนุกสนุกไปเมื่อกี้เนี่ย ลบออกจากใจไปเลย <laughs> เนี่ยถ้าเราสาไปเราจะเห็นเดี๋ยวไม่ได้ละ หลวงพ่อครับนี่ <laughs> ก็เขาเรียกแล้วว่า <laughs>